เราก็นำผ้ามงคลมาผูกที่เสาเอกเสาโท กันนะคะ ยังมีผู้ร่วมบุญเข้ามานะคะ เดี๋ยวไม้วันนี้ไม้มงคลเราก็จะเอาลงใน หลุมของแต่ละเสาที่ เป็นเสาของฐานพระนะคะ ตรงโน้นข้างด้านด้านขวามือของเรานะคะ พอเราเอาไม้มงคลลงไปแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ลงไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันใหม่ตอนบ่ายเราก็จะเทปูน รอบๆนะคะรอบๆเสา เพื่อยึดฐานเดี๋ยวเราก็เอาไม้มงคลไปลงแล้วก็นิลที่ท่านบูชามาเราก็จะเอาผสมในปูนนะคะแล้วก็เทลงไปใน ในเสานะคะ